วันนี้เราก็มาพบกับช่องดูดวงคนรู้ดวงอีกครั้งนะครับผม ในส่วนของช่องผมนี่ก็จะทำนายเกี่ยวกับในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์จีนนะครับ ในส่วนของตัวนี้ แล้วในการณขณะการคลิปนี้ถ้าหากก็คือจะมีในการทำนายแบบว่า เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์จีนที่ใช้กับ ปีเกิดนะครับ ก็คือเอาปีเกิดมาทำนายเนี่ย ของปีพ.ศ. 2563 น่ะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือผมได้ทายไว้คลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ลองไปดูย้อนหลังนะครับ ส่วนของวันนี้นะครับที่ผมจะมาก็คือเราจะมาคุยในเรื่องของศาสตร์ของตัวเลขนะครับเกี่ยวกับเลขนิมิตในการทำนายนะครับ ในส่วนนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยจะกำหนดจากมาจากไหนก็จะมาจากการที่เรานึกคิดนะครับ คิดมาว่ามันมี4ตัวมีอะไรบ้าง หรืออาจจะเป็นทะเบียนรถคุณก็ได้นะครับหรือเลขท้ายบัตรประชาชน4หลักนะครับ หรือเลขท้ายมือถือ4ตัวก็ได้นะครับนะในส่วนที่คุณชอบนะก็คือผมหยิบยกตรงนี้มาก็คืออย่างที่บอกแหละครับ ผมได้ศึกษามาเกี่ยวกับด้านนี้อยู่ก็อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า7ปีนะครับ ก่อนที่จะมาทำนายแบบนี้นะครับนะและส่วนในการที่จะมาคุยกันวันนี้นะครับ เราก็จะมาขอคุยในส่วนเรื่องของตัวเลขนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เรามาดูกันในเลขลิขิตนะครับ ในชุดที่1นะครับ0427นะครับ0427เขาบอกว่าอะไรนะครับเขาก็ต้องแจ้งไว้อย่างนี้นะครับว่า0427เนี่ยจะออกเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ มี ความรู้สึกนะครับนะในส่วนของความรู้สึกนี้จะรู้สึก ในด้านของ เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ หรือว่าเรื่องการทำงานคุณจะค่อนข้างที่จะได้ทำงานหรือว่าเหน็ดเหนื่อยใจกับครอบครัวนี่คือมันเป็นลักษณะความคิดของคุณนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะขณะเดียวกันถามว่าคุณเหนื่อยหน่ายจริงไหมครับ ก็มีบ้างนะครับ พอคุณเหนื่อยมากๆแล้วเนี่ย คุณก็ออกจะกลายเป็นคนที่คิดลบนะครับ หรือไม่ก็กลายเป็นว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโดยฉับพลันนะครับ บางทีเกิดจากความที่คุณไม่ชอบนะครับ ในส่วนนี้และส่วนใหญ่นะครับเลขลิขิตชุดนี้ก็คือ0427เนี่ยก็มักจะเจอกับลูกค้าที่ค่อนข้างที่จะ เจ้าระเบียบหรือจุกจิกในส่วนที่ไม่สมควรจะจุกจิกนะครับ คุณจะโดนแบบนั้นตลอดนะครับ แล้วก็ถ้าถามเรื่อง การงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยดีกับเรื่องเกี่ยวกับ งานที่ได้ทำนะครับณขณะเดียวกันก็อาจมีความเป็นได้ ที่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยได้ กินเส้นกับ หัวหน้างานสักเท่าไหร่ครับในส่วนนี้ เราก็มาดูในเลขลิขิตที่2ต่อครับ ก็คือ 0428 นะครับ0428เขาบอกอะไรนะครับ เลขลิขิตชุดนี้หรือเกี่ยวกับเลขท้ายมือถือเนี่ย ก็0428เนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดนะครับ ในส่วนที่ ถ้ามองในลักษณะเด่นแล้วก็คือจะเป็นคนค่อนข้างที่จะมีลักษณะที่เป็นคนหัวแข็งนะครับ ดื้อรั้นพอสมควรนะครับ ในส่วนนี้ในขณะเดียวกันคุณอาจจะออกแนวที่บอกว่า ถ้าใครขัดใจนิดนึง คุณก็เถียงเขามากเลยนะครับคุณก็จะเถียงเขาแบบเจ็บปวด <laughs> คือในอย่างแสบสันนะครับในส่วนนี้ นะครับและถามว่าในเรื่องของการทำงานเองคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะครับมีไอเดียสร้างสรรค์ในการทำงานอยู่ตลอดเวลาก็คือ ถ้ามีอะไรมานะคุณค่อนข้างที่จะคิดสร้างสรรค์นะครับแต่ติดอย่างเดียวคือติดในส่วนที่คุณจะรู้สึกว่า คุณคิดได้นะทำได้แต่ณขณะเดียวกันมันกลายเป็นว่าคุณจะชอบ เอาอารมณ์ตัวเองอ่ะคือจะบิ้วในส่วนของเรื่องอารมณ์ตัวเองเป็นเกณฑ์นะครับเลยทำให้บางทีแล้วนะอาจจะ ไม่ค่อยจะได้ทำงานราบรื่นเพราะว่ามีความรู้สึกว่า ฉันไม่พอใจนะมันก็จะเป็นประมาณนั้นอารมณ์นั้น อ้าวเรามาดูในเลขลิขิตชุดที่3ต่อนะครับ เลขลิขิตชุดที่3คือ0429นะครับ0429นี่บอกได้เลยนะครับ คุณเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ โดนผู้ใหญ่นะ หรือว่า มีอะไรเหมือนประมาณถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับลูกค้านะคุณก็จะมีลูกค้าที่คุณได้มาโดยลักษณะที่คุณไม่ค่อยจะปลาบปลื้มนะครับแต่เขากลับเป็นคนที่ มีอำนาจเหนือคุณนะครับคืออาจจะเป็นคนที่ช่วยเหลือในกิจการคุณเลยล่ะนะแต่คุณอาจจะต้องยับยั้งชั่งใจไว้บ้างณขณะเดียวกันผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาให้การช่วยเหลือคุณก็จะเป็นออกแนวว่า เป็นภาระซะมากกว่าแต่ถามว่าเขาช่วยคุณได้ไหมช่วยได้นะครับในส่วนนี้ต้องบอกว่าในเรื่องการเรื่องงานเนี่ยถือว่าผู้หลักคนนี้เขาก็แบ่งรับคุณไปในส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือจะช่วยเหลือคุณในระดับหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานณขณะเดียวกันเรื่องการใช้จ่ายเงินทองนะครับถ้ามีการใช้จ่าย ของคุณเองเนี่ยคุณก็จะหมดไปในส่วนของ ถามว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยคุณรู้จักใช้เงินอยู่นะไม่ใช่ก็หมดเยอะนะแต่ถ้าจะหมดเงินก็คือหมดในสิ่งที่แบบว่าเกี่ยวกับ เรื่องของการลงทุนที่ผิดพลาดมากกว่านะในส่วนนี้ทางเงินทองก็ถือว่าโอเคนะก็ถือว่ายังคุณก็ยังควบคุมการเงินอยู่ได้ในระดับหนึ่งที่ไม่ได้น่าเกลียดอะไร เรามาดูในเลขลิขิตชุดที่4นะครับชุดสุดท้ายนะ0430นะครับ0430เขาว่าไง เขาว่าในที่นี้คุณจะออกแนวที่ว่าค่อนข้างที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่การช่วยเหลือที่ดีนะครับมีบริวารที่ดีนะครับ ถึงแม้คุณอาจจะออกแนวที่อาจจะรู้สึกไม่ดีกับ บริวารบ้างหรือว่ามีมันไม่ได้มีเหมือนประมาณว่ามันไม่ได้ดั่งใจอ่ะหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยทำงานให้ดังที่คุณคิดนะครับแต่ผมเชื่อมั่นได้เลยว่า คุณ ก็ได้รับผลประโยชน์ที่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับงานการทำงานเองแม้จะดูเหมือนจะไม่ราบรื่นนะครับโดยมากแล้วเนี่ยก็ถือว่าคุณก็ยัง พอแก้ไขได้ไปได้ในระดับหนึ่งงานก็จะเป็นลักษณะที่แบบว่า เรื่อยๆนะมันถามว่าคุณจะ happy กับการทำงานไหมโดยปกติแล้วงานที่คุณได้มาคุณก็จะไม่ค่อยจะมีความสุขกับงานที่คุณได้ทำหรอกเนาะแต่ณขณะงานของคุณเนี่ยมันสามารถที่จะทำเงินนะครับณขณะเดียวกันมันจะทำให้คุณรู้สึกว่างานจริงงานที่คุณได้มาเนี่ยไม่ชอบจริงนะครับแต่กลับเป็นงานที่คุณรู้สึกทำแล้วเนี่ย ไม่ต้องใช้พลังความคิดเยอะคุณถึงยังได้อยู่กับมันอยู่เนาะ อ่ะเราก็จบเลขลิขิต4ชุดแล้วนะครับเราก็มาท้ายคลิปนิดหนึ่ง ก็ลองเม้นมานะครับในเม้นแรกนะครับตัวเลข4ตัวพร้อม1คำถามนะครับผมจะทายให้ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็ไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับกดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ